สำหรับใครนะครับที่จะใส่โค้ดเกมนี้เนาะมันจะมีวิธีใส่อยู่สองแบบนะครับ วิธีแรกคนที่มาลองเล่นเฉยๆหรือว่าจะรี ไอ ดี นะครับ แต่ตรงรูปโปรไฟล์ จากนั้นมันจะบอกว่าเซิร์ฟนะครับเราอยู่ S อะไรนะ ผมอยู่ เอส สอง นะครับ จากนั้นข้างล่างมันจะมี ไอ ดี ตัวละคร เราแตะตรงนี้นะครับตรงที่ผมชี้
あなたの前だとなんだか笑顔になっちゃう。
มันจะเป็นการคัดลอกเนาะ จากนั้นกดที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าที่คอมเมนต์ก็ได้ ตัวเกมจะมาหน้ากรอกโค้ดนะครับ อันนี้คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีนะ เดี๋ยวเราใส่โค้ดกันก่อนนะครับ แล้วก็ตรงข้อมูลเกมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมอยู่ เอส สอง ใช่ไหม มันมีให้เราเลื่อนอยู่นะครับ อาจจะเลื่อนยากหน่อย หรือว่าพิมพ์ไปเลยก็ได้นะ พิมพ์ S ไปนะครับ เดี๋ยวมันมีให้เลือกใช่ปะ เอส สอง นะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือก เอส สอง จากนั้นใส่ ไอ ดี ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ กดวางไป แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ใส่รหัสนะครับให้ตรงเนาะ อันนี้เป็นอะไร I หรือว่า L ลองใส่ I ตัวใหญ่ก่อนไหม แต่ผมคิดว่า L นะ เออ L แล้วก็ จี เค จี เค นะครับ จากนั้นกดแลกรับนะครับ อ่าสำเร็จแล้วนะครับ โอเค แต่ใครที่คิดว่าจะเล่นแบบจริงจังนะครับ
なんてで鈍感。あなたのために強くなったのに。
ให้เราแตะตรงนี้ แล้วก็มาคำว่าสลับบัญชี เราจะเจอกับหน้านี้นะครับ เลือกว่าเราจะผูกบัญชีกับอะไรนะ Facebook นะครับ Google หรือว่าลงชื่อเข้าด้วย Apple นะครับ ผมจะเลือกเป็น Google เนาะ จากนั้นก็เลือกอีเมลที่เราจะผูกบัญชีนะครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ไป พอเล่นบทฝึกสอนจบแล้วใช่ไหม ให้เรากลับมาหน้าเติมโค้ดนะครับ แล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบ เราก็เลือกนะว่าเราล็อกอินแบบไหน เมื่อกี้ผมล็อกอิน Google เนาะ ก็จะเป็นตัว G นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกอีเมลเดียวกับที่ผูกบัญชีไป ใส่รหัสนะครับ โค้ดเกมนะ ไปดูได้ที่คอมเมนต์เนาะ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะ เมื่อกี้ผมเล่น เอส สอง ใช่ไหม มันอาจจะเลื่อนยากหน่อย เราก็พิมพ์เอานะ เอส สอง เอส สอง นะครับ แล้วก็เลือกตัวละคร เมื่อกี้เราใส่ ไอ ดี ใช่ไหม อันเนี้ยเราเลือกตัวละครได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสให้ถูก กดแลกรับนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยจะมาอยู่ที่จดหมายนะครับ นะเมื่อกี้ผมใส่ไปโค้ดหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกรางวัลผู้เล่นใหม่นะครับ กดรับทั้งหมดเลยโค้ดที่เหลือก็ไปดูได้ที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเพิ่มให้เรื่อยๆเนาะ ถ้ามีโค้ดใหม่ๆมานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ